เออถ่ายแล้ว อยู่กวางกลอยไอ้ วางกวางกลอยไอ้เพื่ออย่างเดียว เฮ้ย ตัวนี้มองที่ไหนอยู่กล้องกล้องให้อันนี้ ไอ้วางไงเมื่อกี้เออเฮ้ ไม่แน่ สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เข้าหากันวันนี้ สองคู่ ของบ้านไร่ใบบุญนะครับสองคู่ เออ พี่กับน้องนะครับ คือใบบุญเนี่ยไม่ได้สนใจเต้าของตัวเองจะสนใจเต้าของจอมบุญอย่างเดียวจะแย่งน้องกินนมอย่างเดียวครับตอนนี้ จอมบุญกำลังดูดนมอยู่ตอนนี้ นี่คือภาพความน่ารักของบ้านไร่บุญของเรานะครับผมที่แม่ๆร่วมกันสร้างมาแล้วก็ทำให้มีวันนี้นะครับ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับผมคนละเต้าแล้วตอนนี้ ใบบุญก็หนึ่งเต้าจอมบุญก็หนึ่งเต้าคนละเต้า นะครับ สองคู่สองแม่ลูกของเรา นะครับแพ็คคู่แพ็คคู่ของเราแพ็คคู่นะครับผม นะครับใบบุญกับจอมบุญ นะครับความน่ารักของช้างของเรานะครับผม ก็มีแม่เหมยนะครับกับกาลเกตแล้วก็ใบบุญแล้วก็จอมบุญนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ดูหน้าตามีความสุขมากนะครับผมเพราะว่า ได้มาเดินออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกันนะครับผม มาบึมัดเออฮีเนี่ยมัดกูไปเจ้าดู อืม เป็นคลิปน่ารักน่ารักของ ช่องของเรานะครับผมตอนนี้ก็ถ่ายทอดท่านได้รับชมกันนะครับ อีมัดลังไอ้มือหอยมัดมา ไอ้แกก็เตะไม่เหมาะ เตะมุดมัดไอ้ นี่ครับ ความ บรรยากาศความน่ารักของ บ้านไร่ใบบุญนะครับ นะครับแม่เหมย ยงยงยงไอ้ลัดลาย นี่คือพี่กับน้องนะครับผม ลอดท้องใบบุญไปไทยแล้วตัวเล็กมาก <laughs> ตัวเล็กถึงขั้นลอดท้องใบบุญได้อะเล็กขนาดไหนไม่รู้ เล็กจนลอดท้องแม่ได้อะ ไม่ใช่เล็กท้องแม่ลอดลอดท้องใบบุญได้ดูครับลอดท้องใบบุญไปหนึ่งรอบแล้วลอดอีกหนึ่งรอบอีก <laughs> สนุกครับสนุกดูครับลอดไปได้หนึ่งรอบอีกลอดไปอีกหนึ่งรอบเอาเอาไปอีกหนึ่งรอบ <laughs> โอ้ย พี่น้องคิดดูนะว่าตัวเล็กขนาดไหนลอดท้องน้องได้นะครับลอดท้องพี่เขาได้เลยนะครับดูครับ ดูครับ นอนเลยไป มันไม่ได้แล้วพี่ไปบุญหนูขอนอนเลยผมผมผมขอนอนก่อนนะพี่นะ มันไม่ได้จริงๆอ่ะบอก โอ้ยโดนน้องโอ้ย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  โอ้ย ธรรมชาติจริงๆเลยนะครับผม ตัวเล็กจนลอดท้องได้ทีละสองเชือกเลยครับผมลอดท้องใบบุญก็ได้ ลอดอีกลอดมาทีละสองเลย ลอดพร้อมกันทีละสองเลยจอมบุญบอก นะครับเป็นความสุขของน้องช้างของเราที่บ้านไร่ใบบุญนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมช่องของเรานะครับผม ขอบคุณที่ เข้าให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณที่เมตตาช่องของเราโดยตลอดมานะครับผม วันนี้เป็นภาพความน่ารักของ น้องช้างของเรานะครับผมทั้งสี่เชือกนะครับ ก็มีใบบุญมีจอมบุญแล้วก็แม่เหมยกาลเกตนะครับ เกตมาเพ่มา หมดแล้ว เอ้ยถอยปัง โอ้ยมึงจี้บุญโอ้ยมึงจี้ปังอีไปบุญต่อถ่ายรูป เปิดมองนึงมันมา หมดแล้ว ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้ทีมงานของเราโดยตลอดมาขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม นะครับที่รับชมคลิปของเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยครับวันนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านพบเจอในสิ่งดีๆมีความสุขตลอดไปนะครับวันนี้ทีมงานของเรา ช่อง PlaiMam Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ